สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องอีสานบุกคือเก่านะคะเมื่อนี้พาพี่น้องมารอเบิ่งหน่อไม้โจดเนาะค่ะ มาโคกค่ะเมื่อนี้บ่ได้ขึ้น สูงค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้โจด ถ้าเป็นที่บ่พอก็ กำลังสิออกค่ะ พี่น้องกำลังสิออก เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันค่ะเมื่อนี้ รอโคกนะคะ พี่น้องมาได้ขึ้นสูงนะคะ มาเบิ่งหน่อโจดเนาะค่ะ เริ่มออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ตอนนั้นเขามาเก็บแหนงบัดนี้เขามาเก็บนอบัดนี้
หน่อไม้โจดค่ะ เก็บนอนะคะเมื่อนี้เก็บนอโจดนะคะ นี่กำลังขึ้นค่ะ อ๋อคือทรงที่แข็งแค่
บ่แข็งดอกเออทรงนี่ละอันนี้
เดี๋ยว นี่ค่ะ โอ้กำลังแตกขึ้นหลายเลยค่ะนอโจด แซ่บเด้อค่ะหน่อไม้โจดอ่ะ พี่น้อง
เปลือกมันแข็งซื่อแต่ข้างในมันอ่อน
เบิ่ง
นี่บ่
อ้อมกอ ไปเบิ่งอีกค่ะ
งาม
พี่น้อง นี่กำลังขึ้นเลยค่ะหน่อไม้โจดโอ้ต้มนี่แซ่บค่ะ หน่อไม้โจดมันหอมเนาะค่ะ หอมหวานต้มก็แป๊บเดียว แซ่บๆค่ะ นี่ค่ะอีก พอได้กินโอ้ นี่ค่ะ แซ่บมากค่ะนี่พี่น้อง นี่ค่ะ โอ้พี่น้องกำลังเกิดเลยค่ะ เอาหอก โอ้แม่นนอจุดนี่ค่ะ กำลังแตกขึ้น ค่ะเห็นไหมกำลังขึ้นเลยค่ะพี่น้องนอจุด นี่ค่ะ กำลังแตกขึ้น จิ้มเลย ต้มนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วค่ะพี่น้องนี่ ขาวๆ
อ่อน
ค่ะพี่น้องหอดย่างพัน
อันนี้หอดยาวแล้ว
ทำใดซ้ำหนึ่งก็บ่เห็นนะคะมันเป็นสีม่วงอ่ะ ไม่โจดค่ะ พี่ค่ะ นอบักใหญ่เนาะเนี่ย นอโจดค่ะพี่น้องอ้วนๆเลยเนี่ย
ทรงแข็ง แต่ว่ากับบ่แข็งดอกมันมองกินน้อย
พูดนะ
อ่อนคือเก่าหั่นล่ะปอกแล้ว
สีม่วง เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นปานใดค่ะพี่น้อง ก็นอนเลยค่ะนี่
อ่อน
พี่น้อง มันใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ กำลังแตกขึ้น
แต่ตะชัด
นอจุด
อือฮึ เลยจะตายบ่บัดนี้ จะเป็นเก
ค่ะ สองนอ ทางพี่ ไม้โจด
อืม
ช่วงออกลายๆนี่แดงจึงครึ่งเต็มกอค่ะ กำลังเริ่ม ทางพี่อีกค่ะ
น้อยตัว
นี่ ค่ะ จุดน้อยนี่ เต็ม
เอาส่งหยาบแกะ สับแก่ปวด
นี่ค่ะ ทำไม
อืม
หัว ไม่น้องใหม่กำลังจะเกิดค่ะพี่น้อง เอาคุณเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้น้องอ้วนๆเลย ไม้โจด อันนี้สีเขียวสีแดงสิ
นี่สีเขียวสีแดง
อันนี้สีเขียวค่ะ น้องอ้วนๆเลย
สีเขียว
ค่ะ
โอ้
ไงล่ะหักเอาเลยแม่น
เนี่ย คุณ ตรงแบบนี้
ลุกนี่ค่ะนั่นเห็นไหมพี่น้อง เลยค่ะนี่ค่ะ นี่หน่อนึงค่ะอ๋อจูดหน่อไม้จูด หมดหน่อบันนี้ โอ้ก็เลยได้แต่ปลายค่ะ ค่ะ เลยแต่ปลายซ้ำโอ้ นี่ค่ะพี่น้องผลงาน พอได้แกงนี่แหละค่ะนี่พอได้เยอะค่ะได้เยอะ นี่หน่อไม้โจดค่ะ กำลังเป็นตับเต่าหลายค่ะกำลังแทงขึ้นมา มันบ่ทันได้ยาวค่ะ เดี๋ยวก็สิแกงค่ะพี่น้อง ค่ะเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบุกด้วยนะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานอีสานบุกค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะสิลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ก็ได้กินนี่แหละพี่น้องค่ะ